ภาคที่ 3 ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
ครับในกิจกรรม
ในฐานะของ ประธานในการจัดงานเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติแม่เมาะฮาฟมาราธอนนะคะ ที่ได้ดูแลก็คือจากอสมนะคะประจำหมู่บ้านซึ่งในวันนี้ได้เดินทางมาเยี่ยมชมด้วยนะคะ ทหารนี่คือคนหนุ่มใช่ไหมคะ ทหารคือคนหนุ่ม
เป็นทหารครั้งเดียวเป็นทหารตลอดชีวิตครับ
ค่ะ ลักษณะของความเป็นทหารนะคะความเป็นผู้นำ ลักษณะท่าทางที่สง่านะคะ
ที่พระท่านพลอากาศเอกกำธน สินธวานนท์ รองประธานมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะได้กรุณาเดินทางได้ทรงห่วงใยในเรื่องอาชีพและความเป็นอยู่ของสายใจไทย จังหวัดลำปาง ที่ในวันนี้อากาศเอก กำธน สินธวานนท์รองประธานมูลนิธิ
พระบรมราชูปถัมภ์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2500 ในการจัดตั้งมูลนิธิสายใจไทยขึ้น เมื่อวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2518 ซึ่งเป็นวันพระราชสมภพ
และดีเสมอ ไม่ห่วงไม่หลง
60 ปี
ก็ได้ไปเยี่ยม เพื่อนสมาชิก ที่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูนและแม่ฮ่องสอน วันนี้มาที่ลำปาง แล้วก็พรุ่งนี้คงจะไปที่จังหวัดตาก 5 ปี ท่านได้รับการตรวจโรคจากแพทย์ ได้เพราะสิทธิ์พ่อแม่มีที่ดิน 50 ไร่ท่านเองมี 5 ไร่ แล้วก็ตลอดเวลาที่ท่านเสด็จไปที่ไหนๆก็มีองค์การหน่วยงานกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยถวายเงิน เข้าสมทบทุนสายใจไทย ทำให้เรามีกำลังพอที่จะดำเนินการตามความประสงค์ของเราได้ เราขอเรียนว่า แต่ละเดือนเราต้องใช้เงินไม่น้อยกว่า 10 ล้าน เพื่อใช้จ่ายสำหรับท่านทั้งหลาย นอกจาก สมมติได้มีการพระราชทานเพลิง เป็นประจำทุกปีปีละหลาย
กำธน สินธวานนท์รองประธานมูลนิธิสายใจไทย ซึ่งก็เป็นความห่วงใยอย่างยิ่งนะคะสำหรับสมาชิกสายใจไทยค่ะ นายธวัชชัยเทิดเผ่าไทยนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง และเรียนเชิญผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่32ค่ะพลตรีอเนกอินอำนวยนะคะ หน่วยทหารที่ได้ดูแลส่วนของพี่น้องสายใจไทยและสมาชิกของทหารหาญทุกท่านนะศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนค่ะเรียนเชิญนะคะ ถ้าหากว่าตอนนี้ยังไม่มานะคะขอเรียนเชิญส่วนของนายกสมาคมอาสาสมัคร